ฮะ
ครับอืม
ก็เนี่ยผมยังยังชื่นชอบนะว่าไอ้คนเก่าๆเนี่ยเอ่อเขาดังขึ้นมาด้วยตัวเขาเอง
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครมีทุนมาเชียร์นะครับว่าต้องเชียร์ต้องโปรโมทอะไร
ครับ
เมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดไม่ไม่มีพรสวรรค์เนี่ยนะตกมาตายเขาไม่เอาเข้าวงด้วย
อาจารย์ อาจารย์อยากจะเชียร์ อาจารย์อยากจะเชียร์คนไหม
อ่ะ
โน่นไง ชุติมา
<laughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองถามดู เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงอ่ะวันนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ได้พบกับทางครูชัยชนะของเรานะครับว่ายังมีอีกหลายเพลง
เออ อ๋อเอาทำเรื่องผมเป็นส่วนใหญ่
หลายบทเพลง
ครับ
ที่เป็นที่โด่งดังนะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้เปิดใน เอ็ม วี นะแต่เราจะให้ร้องสดๆนะครับ
เอา
เอ่อลองลองแม่แตงล่มใบเนี่ยที่ว่ามันโด่งดังเนี่ยมันยังไงใครเขียนนะลอง
แม่นี่เนี่ย อาจารย์ อาจารย์ไพบูลย์แต่ง
อืม
แต่งมาจนกระทั่งบางคนบางท่านที่ฟังเพลงนี้ก็หาว่าผมเป็นคนสุพรรณครับ
ครับ
แต่ผมไม่ใช่คนสุพรรณผมเป็นคนฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
คนแปดริ้ว
อำเภออะไรฮะ
อ่าบางคล้าแต่ว่าไปได้เมียสุพรรณเนี่ยคนนี้ร้องอย่างนี้ไอ้เพลงแม่แตงลมใบ
อืม ดูฟัน เออครับครับ
สวยจริงนะน้องสาวผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่มใบ ทำบุญมาแต่ปางใด จึงสวยวิไล บาดหัวใจนุ่มหนักหนา
อ่าครับสำเนียงสุพรรณเลยนะสำเนียงสุพรรณ
ภาษาสุพรรณ ภาษาสุพรรณนี่เขาเรียกว่าเนอเนอแต่ว่าฟังแล้วมัน
อืม
ยังไงล่ะจะว่าไพเราะก็ไพเราะจะว่าสนุกขำก็ขำ
ฟังแล้วเนี่ยมันมันเห็นนะว่าเออสงสัยครูชัยนะคงจะคนสุพรรณมั้งดูสำเนียงสุพรรณเนี่ยที่ไหนได้แต่คนฉะเชิงเทราอำเภอบางคล้านะครับ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้ทำนาไหมครับอาชีพทำอะไรฮะ
ผมผมไม่เคยทำนาเลยเพราะนาผมไม่มีทำเลยเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งด้วยความจนนะครับขึ้นมาไม่มีไร่นาไม่มี
อ๋อ พ่อแม่อะไรปู่ย่าตายาย โอ้
เช่าเขาก็ไม่ได้เช่าทำก็คุณแม่ก็ไปเช่าเอาไม่ใช่ไป
อืม
อ๋ออ๋อเดี๋ยว
รับจ้าง
อืม
รับจ้างเกี่ยวรับจ้างดำ
ทำนาไม่เป็นเข้าใจว่าเออเป็นคนที่แบบว่าเป็นศิลปินแห่งชาติคงจะร่ำรวยมาแต่ต้นไม่ใช่เหรอคะ
อืม อืม
ไม่มีนาจะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีนาจะได้
ทำ
ไม่มีอะไรเลยครับคือไม่มีอะไรมาเลย
ก็คงจะ
ครับคุณแม่ก็รับรับจ้าง
สมัย อยู่บ้านนอก
เกี่ยวข้าวรับจ้างดำนาอะไรเงี้ย
ดำนาอืมก็
รับจ้างเขา
ลำบากมาก่อนอ่ะ
ค่ะ
ครับ
คือไม่ได้คาบเชื้อเงินช้อนทองมาพ่อแม่ไม่ได้มีสมบัติให้
ลำบากมาก ครับ
ค่ะ
ก็มาดิ้นรนขนขวายเอานะ
แม่ จริงๆเลย
ค่ะ
ครับมาวันนี้ก็
ไม่ไม่ใช่พ่อแม่ผมไม่ดีนะ
ฮะ
ท่านดีแต่ท่านไม่มีจะให้
ฮะ อืมครับ
เนี่ยผมมาเสื้อตัวเกงตัวเข้าเข้ากรุงเทพทีแรก
อืม
มาจนกระทั่งตอนนี้เดี๋ยวพวกก็ก็ยังมีเท่านั้นนะครับ
เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเห็นแล้วว่าคนที่เขา มีชื่อเสียงเนี่ยนะใช่ว่าจะเป็นคนมีฐานะ
ครับ
ก็โดยพื้นเพก็คนท้ามันชนทั่วไปแต่นี่ไอ้คำว่าพรสวรรค์นี่นะมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วเนี่ยคนนู้นคนนี้จะเป็นได้ไม่ใช่นะ
อ่า ครับ ครับ
มันต้องมีเรียกว่ายังไงอะ
พรแสวงด้วย
แหม
มาจากตัวเขา
แม่นี่นี่นี่
แล้วก็ไปหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจาก
นั่นนั่นนั่น
ใช่
นักร้องดังๆในอดีตมา
อืม
มาพัฒนาปรับปรุงแล้วก็ตัวเองก็ใช้เสียงของตัวเองในที่สุดนะครับนั่นคือเป็นเกิดเป็นตัวของตัวเองขึ้นมา
นั่น คุณไพโรจน์ก็ใช้เล่นมาอะไรแล้วเสียงไม่เบานะเนี่ย
วันนี้วันนี้คุยคุยเรื่องครูอย่างเดียวนะครับก็ผมยังชอบนะครับวิธีการร้องของครูนี่นะครับคือในเรื่องการหลบเสียง
เออ
ซึ่งนักร้องในยุคปัจจุบันนี่มีหลบเสียงกันทุกคนแล้วครับแต่จะหลบให้มีเสน่ห์นะฮะจะหาอย่างครูชัยนะหายากผมยกตัวอย่างให้เพลงนะเดี๋ยวให้ครูก็ขึ้นให้ดูเพลงล่องใต้ นะพอมันมีสูงใช่ไหมแล้วมันหลบต่ำใช่ไหม นะ
อืม
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงเนี่ยนะกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเล้าใจเนี่ย
ไอ้ที่ ไอ้ที่ผมหลบผมหลบผมหลบได้ดีนี่เพราะผมเคยหลบฮะ
การหลบเนี่ย หลบแล้วมันมันมันเพราะมา ออกเคย
หลบอะไรคะ
หลบเจ้าหนี้ฮะ
หลบเจ้าหนี้เจ้าหนี้มาหลบก่อนนะฮะ
ไม่ใช่หลบเมียนะเมียไม่ต้องหลบเพราะไปไหนไปด้วยกันตลอด เอาเพลงอะไรนะ
ก็เนี่ยล่องใต้ล่องใต้ก็หลบหลบฮะขึ้นฮะขึ้นขึ้นหน่อย
ลองใต้ จะให้ร้องให้ฟังไหม หลบตรงไหนฮะตรงไหนตรงไหน
อ่ามันมีหลบตลอดฮะ
เอา เอาท่อนแยกเลย
โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดี
ลองอ่า
สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีจึงสุขสดใส นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระธรรมเกลือไกร กระบี
เนี่ยเห็นไหม
่สุขสดใส
เนี่ย
ปากหัวใจให้พี่ไม้ปอง
เนี่ยคำว่ากระบี่เนี่ยกระบี่สุขสดใสแล้วจะเอาคนอื่นจะมาร้องว่ากระบี่เนี่ยจะหลบเนอะหลบไม่เหมือนมันไม่แนบเนียนอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ครูนี่เขาหลบได้แนบเนียนนะครับคือว่ากระบี่เนี่ยแกลงแกลงต่ำเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าไปดูในกราฟเสียงเนี่ยพอถึงกระบี่เนี่ยมันจะลงมานี่เลยนะ
ลงลงต่ำนี่มันจะมีมีมีเอวเอว
แล้วจะ ลงสวย
ไม่ใช่
ต่ำไหม
<laughs> มันจะลงมา
ลงต่ำ
มันจะทำให้มีความ
ออก
ต่ำเอว
นุ่มนวลนะฮะอันนั้นต้องหกสูงแล้วยักไปต่ำเอวนะอันนี้ไม่ใช่
นึกว่า นึกว่าลงต่ำแบบผ่าล่างกันเลยไม่ใช่นะ
อันนี้ลงต่ำครับครับ นี่แหละครับบทเพลงล่องใต้เนี่ยแล้วก็พรรณนาถึงจังหวัดทางภาคใต้ทุกจังหวัด
อืมครับผม
นะมีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ทำให้พี่น้องชาวใต้ของเรามีความสุขว่าเอ๊ะจังหวัดที่เราอยู่ก็มีเพลงเหมือนกันนะเออบางคนไม่เคยเขียนเพลงอ่ะชุมพรอ่าสงขลาอะไรต่างๆนี่นะครับปัตตานีปรากฏว่าเพลงเดียวคุ้มเลยนะเพลงเดียวได้พรรณนาหมดเลยนะดังนั้นเนี่ยนักการเมืองนักร้องนักแสดงก็มักจะเอาไปร้องตามงานเทศกาลต่างๆ
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม อันนี้ต้องยกความดีให้กับอาจารย์ผมอะ
เพราะ ใครเขียนนะเพลงนี้
อาจารย์พยงมุกดาท่านเขียนกับเพลงนี้
อ๋อครูพยงมุกดาปัจนี้ท่านล่วงลับไปแล้วนะ
ล่องใต้ครับผมครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้สร้างผลงานไว้มากมาย
เยอะมากมายหลายพันเพลงค่ะ
แล้วก็อีกอีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือครูไพบูลย์บุตรขัน
ไพบูลย์บุตรขัน
ครับอาจารย์สำเนียงก็ได้
ซึ่งผมก็ ผมจะ
อาจารย์สำเนียงม่วงทอง
ผมอยากอยากจะถามหน่อยว่าครูไพบูลย์สนิทกันดีไหมฮะครูไพบูลย์บุตรขัน
ครับ ผมสนิทกับท่านดีสนิทสนมกันดีแต่ว่าไม่ไม่ค่อยทราบประวัติหรือว่าชีวิตจริงของท่าน
อืม อืม
รู้จักท่านเพียงคนเดียว
อืม
ก็มารู้จักก็มาตอนที่ไปร้องเพลงให้กับท่านเนี่ยตอน
อืม
พี่พิพัฒน์บริบูรณ์ก็พาไปหาตอนนั้นบ้านท่านอยู่ที่ไอ้ตรง
ครับ
ปทุมวันนะบ้านหลังเล็กๆนะท่านท่านอยู่
อืม
อยู่สองคน
บ้านเช่าหรือบ้านตัวของท่านเอง
เป็นเป็นบ้านบ้าน บ้านบ้านของท่านเองมั้ง
อืม
เช่าหรือไม่แต่อาจจะเป็นบ้านของท่านเองอะหลังเล็ก นะครับก็ไปรู้จัก แต่ก็เนี่ยไปร้องเพลงมาก็เลยนิสัยท่านดีมากอาจารย์ไพบูลย์บุตรขันเป็นคนเงียบเงียบขรึมขรึม
อ่า ถ้าอยู่เวลานี้อายุเท่าไหร่พูดถึงถ้าท่านไม่เสียเนี่ย
อารมณ์ เยือกเย็น ถ้าอยู่ตอนนี้นะผม
แปดสิบกว่า
ต้องแปดสิบกว่าแล้วนะ
ค่ะ
แปดสิบกว่าหรือเก้าสิบกว่านะพี่
ได้ทราบข่าว
อัน
คุณ
อืม
น่ะประมาณนะคะประมาณ
เก้าสิบกว่าแล้วครับ
ได้ทราบข่าวว่าท่านเนี่ยในขณะนั้นนะท่านป่วยใช่ไหมเป็นโรคอะไรสักอย่างโรคเลื้อนอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ อืมเราไม่ไม่ไม่ใช่หรอกผมไม่บอกก็ว่า
เป็นโรค เป็นโรค
ท่านไปไม่สบายกันแล้วกัน
ไม่สบายดีกว่านะ
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยที่ท่านเขียนได้ลึกซึ้งเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของอะไรว่าความเหลื่อมล้ำนะว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เหมือนเขาอะไรเงี้ยนะไม่รวยเหมือนเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยนะผู้หญิงเลยไม่มาสนใจอะไรเงี้ยและเขียนเพลง
อืม ความละทม ความละทมขมขื่น อืม น่าน่านะ ครับนี่ผู้หญิงสนใจ
ชีวิต
สนใจเยอะถึงที่เป็นอย่างนั้น เพราะความหล่อของท่านไง
<laughs> ความเหรอ
นี่ท่านเรียนถึงมแปดสมัยก่อนโอ้โหยาก้นะ
โอ จบจบ
กว่าจะจบมแปดนี่
มแปดอืม
ลายมือท่านสวยแล้วก็ตอนนั้นโอ้โหไม่มีใครที่จะ
อืม
หล่อเหมือนท่านจบมแปดแล้วสาวๆชอบเยอะ
อ่าเดี๋ยวนี้มีเขามีจัดงานรำลึกนะฮะครูไพบูลย์บุตรขันรู้สึกจะเป็นสัปดาห์ที่สองของเดือน
ครับ
ที่อำเภอสามโคกใช่ไหม
ครับครับ
สามโคกปทุมธานีซึ่งผมก็ได้ยินข่าวมาแต่ไม่เคยไปนะฮะ
วัด วัดอะไรนะวัดที่บ้านหลวงบุญน่ะวัดไผ่อะไรนะ
วัด
วัดสแก
ก็อยู่สามสาม
อยู่ปทุม
อยู่แถวแถวปทุมสาม
วัดสแกเลยนะ
สามโคกผมก็เลยติดตามทาง
วัดสำแล
วัดสำแล
วัดสามแลนะ
วัดสำแล
ผมผม
วัดสามแล
ค่ะ
ไปสองสามหนแล้ว
เนี่ยแหละครับเป็น
เราไปทุกปีเราไปกันทุกปี
เป็นบุคคลที่ เขียนเพลงได้เยอะแล้วก็เป็นคนที่นักร้องโด่งดังในอดีตนะฮะไม่ว่าทูลทองใจนะ
ครับดีมาก อัจฉริยะ
จ้ะ
ครับ
อืม
ครูชัยชนะบุญญโชตินะฮะแล้วก็หลายท่านนะฮะสอนคีรีศรีประจวบนี่เยอะเลย
ลูกศิษย์ท่าน
ของครูสอน
แม่
ที่ท่านแต่งให้ดังก็สอนคีรีกับลุงเพชร
อ่าแกเขียน เขียนดังลุงเพชรแหลมสิงห์นะครับก็ซึ่งเป็น
ใครได้ร้องเพลงของท่านต้องดังทุกคน
ดังหมด
อืม
เพราะท่านบอกว่าสามเพลงถ้าไม่ดังจะหักปากกาทิ้งเมื่องั้นท่านพูดไว้งั้นเลย
<laughs> แล้วก็เขียนได้ซาบซึ้งนะครับพรรณนาต่างๆเนี่ยมันได้บอกเห็นภาพเรื่องบ่งบอกเลยว่าเป็นเป็นศิลปินที่
ครับผม ต้องยกย่องนะ เป็นอัจฉริยะที่มี
เขียน เขียน
มนต์รักลูกทุ่งไง
ปัญญาดี
ภาษาเพลงนะฮะเขียนภาษาเพลงได้จับใจ
ท่านมาเขียน
ครับ
นะครับแล้วก็ยากนักที่จะไปหาคนที่มาคู่กับท่านได้
เหมือนท่านเนาะ ครับผม
นะครับเป็นนักแต่งพูดถึงสมัยถ้าเป็นแบบแถวยุโรปเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนเชคสเปียร์อย่างเงี้ยบอกนัก
อัจฉริยะ
โอ้
ค่ะ
เขียน
ท่าน
<laughs> เป็นผู้โด่งดังไว้ทั่วโลกแต่ของเราเนี่ยคนไทยเรารู้จักดีนะครับเพลงที่ดังๆนะไม่พลาดนะครูไพบูลย์เกือบทั้งนั้นนะครับ
ครับครับ เยอะเยอะเลยผมก็ลองมาตั้งเยอะ
ผมมีอยู่บทเพลงนึงผมไม่ทราบว่าใครเขียนนะ
เพลงอะไรไหนลอง
เนี่ยของของของครูชัยนะเนี่ยผมจะขึ้นให้ฟังนะฮะไม่รู้ว่าพวกเราจะได้เคยได้ยินไหมฮะ
ครับ ครับ
มันพรรณนาถึงท้องทุ่งนาอะไรเงี้ยนะครับภาษาชนบทนะครับเชิญฟังนะครับ ชีวิตชาวนาผมอยู่ท้องนาก็เป็นสุขใจ หากินตามประสา ไป ไม่เคยเดือดร้อนเลยนั้น เรื่องที่อยู่กินผมมีพื้นดินพอจะสร้างสรรค์ ชีวิตตามความหมายมัน ตามฝันของเราชาวนา เนี่ยฟังแล้วเป็นไง
อื ม
ได้บรรยากาศไหม
สุดยอด
โอ้จริงๆครับ
ผมผมเป็นชาวนาเนี่ยนะผมได้ยินเพลงนี้เนี่ยผมต้องร้องให้ได้เพราะว่า
อืม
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 มันเข้าบรรยากาศเขาบอกว่า
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
เออ
นี่อาจารย์
ผมผมผมไม่รู้ชื่อแต่ผมเคยเคยร้อง
นี่ก่อน ก่อนก่อนจะรู้ชื่อเพลงนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้เพราะผมร้องไว้แต่อาจารย์ร้องผมสนใจอยู่นิดนึง
เออ
ผมมีพื้นดินที่พอจะสร้างสรรค์ใช่ไหม
สร้างสรรค์เนี่ยเออ
ผมว่าขายที่ดินอันนั้นมาทำอัลบั้มเพลงเหรอ
<laughs> ขายขายที่ทำอัลบั้มเพลงนะ
ทำอัลบั้ม เสียงแจ๋วจริงๆเพลงนี้มันชื่อเพลงวิมานบ้านนาผู้
วิมานบ้านนา
อ่า
ที่เขียนเพลงนี้ก็คือคุณต่อชัยผู้ชมพูเดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ชมพู อืม
ตั้งไว้สวยงามมาก
ต่อ
อืม
เลย
ชัยผู้ชมพูเขาเขียนเพลงนี้ให้ก้านแก้วสุพรรณดังไง
เขียนดีมาก อืม
หลงกรุง
หลงกรุงแก้วตาไหนว่าจะรัก
ลืมแน่แก้วตาไหนว่าจะรักพี่
พี่ไม่มีลืมแต่
คนเดียวกัน คนเดียวกัน
ววิมานบ้านนา
แต่ผมชอบใจว่าไอ้คนเขียนเก่าๆเนี่ยเขาเขียนเนื้อพรรณนานะว่าฉันเป็นชาวนาฉันอยู่ท้องนาฉันก็เป็นสุขใจหากิน
ครับ ไหนมา มองเห็น
ค่ะ
ตามภาษาไปไม่เคยเดือดร้อนเลยนั่น
อ่า อืมเรื่องที่
ค่ะ
คือเอาพูดจริงๆนะว่าถ้าอยู่ท้องนาเนี่ยนะ
อยู่กิน ครับ
เด็ดผักบุ้งผักกระเฉดตามหัวไร่ปลายนานะ
แน่ใช่
อ้าวเอาช้อนปลานะมาทำกับข้าว
อืม ไม่ต้องห่วง
อ่าไก่ก็อยู่ใต้ถุนบ้านนะ
ได้สบาย
ค่ะ
แล้วมันได้แล้วมีข้าวแล้วก็ขายบ้างแล้วก็เก็บไปสีกินบ้าง
อืม
ค่ะ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
นี่ คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นวิมานของของเขา
ของ
ค่ะ
เป็นความสุขเป็นความสุขของ
คนบ้านนา
พี่
เออ
ชาวชนบท
น้องชาวไร่ชาวนาที่อยู่อย่างพอเพียงอ่ะ
เออไม่ต้องห่วง
ค่ะ
อืม
คือถ้าเราคิดนะว่าอยากจะปักหลักชีวิตทางชาวนาเนี่ยนะ
อืม เออ
เอาว่ากัดก้อนเกลือกินมันอยู่ได้นะ
ครับ บรรยากาศดีบรรยากาศก็ดีด้วย
มันต้องไปเออแต่ สมัยนี้มันไม่ใช่นะสมัยนี้พอทำนามันพูดถึงอะไรปุ๋ยเลยบอกทำนานะไม่มีปุ๋ยไม่ได้เลย
โอ้ ครับ
ใช
แล้ว
ครับ
่
ปุ๋ยมันต้องนำเข้า
อืม
มันมาจากปิโตรเคมี
เออ
นะครับเทคโนโลยีอันนี้ก็จากต่างประเทศ
อ่า
มันก็แพงใช่ไหม
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะมันมีไอ้พวกโรคภัยต่างๆไม่ว่าเพี้ยกระโดดนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ไอ้ใบส้มบ้างอะไรตาอะไรมันก็ทำส่งผลให้
ครับ ครับ
วิถีชีวิตชาวนามันเปลี่ยนไปเ
ครับ
ค่ะ
มื่อก่อนไม่ค่อยมีโรคภัยอย่างนี้ใช่ไหม
แม่
เมื่อก่อนเขาทำนาปีอย่างเดียวไอ้เดี๋ยวนี้มันมีนาปรังพอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นาปรังนี่ไอ้พวกแมลงต่างๆมันก็เข้ามาเกาะกิน ข้าวของเขาก
สมัย็ก็
ส่งผลให้เราต้องมีต้นทุนถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยไอ้การใช้จ่ายเงินในการเพาะปลูกเนี่ยมันจึงสูงขึ้น
อืม
สูงขึ้นค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าเอ๊ะแพงอย่างนี้แล้วไปทำนาทำไมเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปเป็นนักร้องดีกว่าไหม
อืม
เออ
ไม่ใช่
โอ้โหก็แหมจริงๆต้องขายนา
ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือว่าคนทำนาเขาก็ต้องอยู่กับนาใช่ไหมฮะอืม
ต้องขายนา นี่ เดี๋ยวนี้มันสำคัญอีกอย่างหนึ่งหนักเลยคือหมายถึงว่าเราเราขายควายกันทั้งหมดหรือไม่ก็ฆ่าควายทั้งหมดไปซื้อรถมาไถนากันเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันลำบากตรงนี้ไง
มันต้องตามเขาอะค่ะมันต้องตามเขา
ลำบากเลยเพราะ
สมัยก่อนเราธรรมชาติ
น้ำมันแพงก็โอ้โหเครื่องอะไรรถอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยพาให้ลงทุนหนักเลยเนาะเนาะเนี่ย
ใช่ ครับ ก็ผมคิดว่านะฮะว่าเราเองเนี่ยนะฮะว่าถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยนะ
ชาวนา ครับ
วิถีชีวิตนี่ชาวนานี่คือกระดูกสันหลังของชาติ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยคนมักจะพูดถึงเลยนะเอ๊ะทำไมคุณไพโรจน์
อ้าว
อยู่กรุงเทพทำไมรู้เรื่องนี้แล้วก็เรื่องชาวไร่ชาวนาก็ทั้งชีวิตเลย เกิดมาพ่อก็ทำโรงสีนะฮะแล้วก็ไปซื้อข้าวตามท้องไร่ท้องนานะฮะก็มีการให้เขาหยิบยืมเงินไปก่อน
ค่ะ
พอเกี่ยวข้าวเขาก็มาใช้คืนที่บ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็รู้แล้วว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ทำไมข้าวมันไม่ขึ้นราคาทันทีอ๋อ บางคนก็ไม่รู้นะว่าโรงสีกดราคาแท้จริงแล้วมันอยู่ปลายทางก็คือคนส่งออก
ครับ
นั่นเขาสายป่านยาวก็ทำให้ขึ้นก็ได้ทำให้ลงก็ได้ดังนั้นเนี่ยใครก็ตามนะครับที่มาเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องเอาใจใส่ต้องช่วยเหลือถ้าไม่ช่วยเหลือรับรองว่าตลาดไม่สมบูรณ์นะครับหันมาสู่เรื่องเพลงนะครับวันนี้ก็ทีมงานท่านมาผมอยากจะแนะนำท่านแรกนะครับคุณชุติมาหลานยาโม
เนี่ยผม อืม ครับ
ค่ะ
แนะนำทางบ้านชื่อจริงนี้หรือเปล่าครับแล้วก็ถนัดแนวไหนครับ
ค่ะก็ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่อยู่ทางบ้านนะคะชุติมาหลานย่าโมค่ะเจ้าของงานเพลงจดหมายน้ำตาซึ่งได้รับรางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะแล้วก็อัลบั้มชื่ออัลบั้มวัวลืมตีนได้ถึงสามรางวัลค่ะก็มีรางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมอมตะรังสรรค์หญิงยอดเยี่ยมแล้วก็ทำนองยอดเยี่ยมค่ะ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดดาวเมขลาสองปีซ้อน
อยากอยากจะให้ขึ้นเพลงดังๆให้สักท่อนหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ที่ท่านแนะนำชื่อเพลง
เพลงนี้ชูได้ อาจารย์ธงชัยเล็กกำพลนะคะเป็นผู้แต่งให้นะคะกับงานเพลง
อ่า ครับ ร้องให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสักท่อนหนึ่งนะ
ค่ะ ได้ค่ะ ไหนบอกว่า ไม่ลืม ไม่ลืมนักร้องอย่างฉัน ฝากจดหมายน้ำตา บรรยายมายังรักผูกพัน
แหมเยี่ยมเลยครับแม่
ประมาณนี้ค่ะ
เอ๊ะตัวนี้ก็หลบหลบหน้าดูเหมือนกันนะ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยม คือก็เป็นเป็นแนวเสียงแบบคล้ายๆร้องลูกทุ่งใช่ไหมอ่าฟังดูแล้วก็
ค่ะ เป็น ลูกทุ่งลูกทุ่งแท้ค่ะค่ะ
ไม่คล้ายแท้เลย
ดี การเอื้อน
แท้ค่ะ
ลูกแท้
การเอื้อนคำต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ดีฮะดีเป็นศิลปินที่
แล้วก็
ผมคิดว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะว่า
ค่ะแล้วตอนนี้ตอนนี้แบบจะ
แต่เดี๋ยวนี้
มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ชัยชนะ
มาเป็น
อ๋อมาเรียน
ทำขวัญนาคอีกหนึ่ง
เรียนทำขวัญนาคอีก
ทำขวัญ
ค่ะ
อย่างหนึ่ง
นะจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ทำลายขวัญนะทำขวัญนาค
เอาเอา อ่า เอาเพลงที่เราถนัดก่อนนะเดี๋ยวจะกลับสู่เรื่องนั่นแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอด้วยว่าสนใจทีมงานครูชัยชนะติดต่อที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ท่านต่อไปนะครับคุณพรพีมณีไทยนะครับท่าน
ครับผมครับสวัสดีครับพรพีมณีไทยนะครับ ก็เป็นลูกศิษย์คุณพ่อชัยชนะบุญโชติมหัดเรียนทำขวัญนาคนะครับ
แล้วก็มีอัลบั้ม
แล้วก็มีผลงานตัวเองีเอ่อ
ก็ม ทำผลงานมาอัลบั้มหนึ่งนะครับชุดรอแม่อุ้มไตรนะครับ
อ่า อ่า
ก็ เคยเปิดอยู่ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
เป็น อ๋อเป็นแนวแหล่หรืออะไรฮะ
ครับแต่ตอนนี้ เป็นเพลงลูกทุ่งเลยครับ
ลูกทุ่งเลยนะครับ
ในลองร้องสัก
ไอ้ลอง
แหล่ไหม
ท่อน
ทักทักท่อนนะฮะท่อนลองฟัง
แหล่แล้ว
ได้ยิน เครื่อง ไฟ ก้องไกลเสียงดังไปทั่วยานเชิญชวนคนคอยไปร่วมงานทุกคนคงเบิกบานหันษา
อยู่นิ่งๆ
เขามีงาน บวชนาค ได้ลูกลากได้บรรพชา วาสนา นำร่อง
นี่
ประมาณนี้ครับ
นี่แหละครับผลงานเพลงของคุณพรพีมณีไทยนะครับก็ได้โชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดู
โอ้นี่เรื่องแหล่
แล้วก็ใครที่สนใจทีมงานติดต่อที่เบอร์หน้าจอเลยนะครับ
ครับ อืม อาจารย์ให้ให้โชว์แหล่สักหน่อยดิ
ไหนเอาแหล่สักหน่อยดิลองแหล่
แหล่สักหน่อยดิว่าเขาไปไหวไหม
แหล่สัก ทักทัก
เขามีเขามี
เป็นแหล่
ท่อนหนึ่ง
กิ้งก่ากิ้งกือได้
จะ มาเป็นหมอ
อ่าลองดู
ด้วย
หมอทำขวัญต้องแหล่ได้ต้องลองดิลอง
ลองดูดิ อืม
มาเป็นแหล่ของคุณพ่อชัยชนะนะครับประพันธ์
อ่า
เออลองลองสักหน่อย
ให้ ขอ ประดิษฐ์นาลิขิตกลอน นามาสอนนาค เอ้ยนะกึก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  ง ยขอประดิษฐ์นาลิขิตกลอน มาสอนนาคก่อนจะจากบ้านไป ไกลสถานเราแต่เพียงย่อย่อพอประมาณเนื่องในการทำควัน บรรพชาประมาณนี้ครับ
เอาละย่อๆ
ครับเนี่ยคือเห็นแล้วว่าคนไทยเราเนี่ยก็มักจะบวช
เนี่ย พอไหวเนาะ ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยใครจะบวชลูกบวชหลานนะฮะหรือตัวเองจะบวชก็ได้นะผมก็ใกล้แล้วเนี่ยผมก็มา
ได้ ได้เลย อายุยังไม่ครบเลยนะ
<laughs> ยังไม่ครบ
บวชแก้บน
บวชนะครับนี่แหละครับเบอร์โทรที่หน้าจอเนี่ยติดต่อทีมงานได้มีทั้งเรื่องศิลปินแห่งชาติในเพลงลูกทุ่งเก่าๆนะครับและลูกทุ่งยุคใหม่นะครับคุณชุติมาหลานย่าโม
ครับ ครับ แม่ครับ
นะฮะเป็นนักร้องหญิงนะครับที่มีซุ้มเสียงที่นุ่มนวลนะ
และกำลังจะเป็นนักแหล่ด้วย
อ่า แล้วก็จะมาเป็น
นักแหล่
ก็
นักแหล่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าคุ้มเลยนะฮะ
ค่ะ
เชิญทีมงานครูชัยชนะไปไม่ว่างานบวชงานแต่งนะ
ตอนนี้ ฮะ ครับ
ค่ะ